ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ พวกเราทั้งหลาย มาอยู่ในสถานที่นี้ หลายร้อยชีวิต ในชีวิต ที่พวกเรา พากันมีอยู่ ก็คือการต่อสู้ หมายความว่าชีวิตแปลว่าการต่อสู้ การต่อสู้นั้น ก็ต้องมีแพ้มีชนะ ชีวิตของเรา จะได้รับชัยชนะหรือไม่ อยู่ที่ พวกเรา จะแก้ไขตัวของเราเอง ถ้าเราแก้ไขตัวของเราไม่ได้ ชีวิตของเรา ก็ได้รับการพ่ายแพ้ ถ้าเราแก้ไขชีวิตของเราได้ เราก็ได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้น การที่เราท่านทั้งหลาย ได้เข้ามาอยู่ในเวไนยสัตว์ คืออยู่ในกรอบของพระพุทธศาสนา นั่น คือการเดินทางในทางที่ถูกต้อง เป็นชีวิตที่จะได้รับความสำเร็จ ชีวิตของเวไนยสัตว์ที่คำว่าเวไนยสัตว์นั้น ก็เพราะ อยู่ในหนทางที่ดีแล้ว เรียกว่าเป็นสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้า ทางที่เราจะเดินไปนั้น ก็คือพระนิพพาน ซึ่งพระนิพพานนั้น อยู่ข้างหน้ารอเราอยู่แล้ว การเดินทางไปจะถึงช้าถึงเร็ว เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เราจะพากัน ปรับปรุงตัวของเรา บางคนชอบเร็ว บางคนก็ชอบช้า แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ชีวิตของเราในชีวิตนี้ เป็นชีวิตที่เราได้รับชัยชนะ แต่อย่างไรก็ตาม เราอย่าพึ่ง ไปดีใจไว้ก่อน เพราะว่า เราคิดว่าเราชนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็เริ่มจะแพ้แล้ว เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า มารทั้งหลายที่เข้ามารุมล้อมเราอยู่นั้น มีมาก มีมากจนกระทั่งเรานั้นจะต้านทานไหวหรือไม่ไหว บางครั้งบางคราวนั้นมันก็พาพวกมาอย่างมหึมา ที่จะเข้ามาทำลาย บางครั้งมันก็เข้ามาเล็ก แต่ว่ากินลึก บางครั้งมันก็เข้ามาอย่างสวยงาม ทำให้เราหลงไหล สิ่งต่างๆเหล่านี้ เรียกว่าพวกขวางกั้นการกระทำความดี การที่มีสิ่งมาขวางกั้นการกระทำความดีนั้น มันเป็นของธรรมดาทั่วไป แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็โดนพวกมันมาแล้ว ตอนที่พระองค์จะเสด็จออกจากราชบัลลังก์ มาถึงในระหว่างทางแห่งหนึ่ง มารมันก็เข้ามายืนขวางทางทันที บอกว่าดูก่อนสิทธัตถะ อย่าได้ออกไปเลยไปบวช อีก7 วันเท่านั้น ท่านก็จะได้เป็นเจ้าจักรพรรดิแล้ว แต่ว่าพระสิทธัตถะก็ไม่ได้หลงกลมาร พระองค์ก็บอกว่าเองจงหลีกไป แล้วพระองค์ก็เสด็จออกบวช แล้วได้สำเร็จสมพระทัยปรารถนา เช่นเดียวกันกับพวกเราที่กำลังต่อสู้ในขณะนี้ เราก็กำลังที่จะ ไล่พวกนี้ให้ออกไปจากเรา มันจะมีสักเท่าไหร่เท่าไหร่ เราไล่มันออกไป เพื่อที่จะให้ตัวของเรานี้เดินทางไปอย่างสะดวกและสบาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราท่านทั้งหลาย ต้องมีความอดทน ต้องมีความภาคเพียร ต้องมีความบากบั่น เพราะ การกระทำเหล่านี้เปรียบเหมือนกันกับกลิ้งครกขึ้นภูเขา มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องออกแรงเต็มที่มิฉะนั้นขึ้นไม่ได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับการกลิ้งครกลงจากภูเขา ไม่ต้องออกแรงปล่อยก็ลง พวกมารต่างๆเหล่านั้น มันเปรียบเหมือนกลิ้งครกลงภูเขา ที่เราพากันใช้ความอดทนเปรียบเหมือนกับกลิ้งครกขึ้นภูเขา เพราะฉะนั้นการมาทำความดีจึงต้องมีการเสียสละ เรียกว่าเราต้องเสียสละในตัวของเราอย่างมหันต์อนันต์ มันจะนอนสบายก็ไม่นอนนั่งซะ มันจะกินสบายก็ไม่กินอดมันซะ มันอยากเล่นเราก็ เอาตัวของเราหลีกเลี่ยงจากการเล่นเหล่านั้นซะ มันอยากคิดพยาบาทอาฆาตจองเวรอยากคิดความโลภความโกรธความหลง เราก็นึกขจัดมันออกไป หรือเรียกว่าเราขจัดออกไปจากจิตไม่ให้มันหลงเหลืออยู่ นี่แหละ เราจึงจะได้มาคือหมายความว่าเราได้บั่นทอนกำลังมันไป เมื่อเราบั่นทอนกำลังพวกมารเหล่านี้หนักเข้าหนักเข้านี่ ตัวของเรานี่จะกลับกลายเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งคุณค่า หาประมาณไม่ได้ ยิ่งขจัดออกไปได้มากเท่าไร ตัวของเรานี้จะกลับกลายเป็นผู้ทรงคุณค่าเหลือล้นพ้นประมาณ ท่านพระอาจารย์ต่างๆ ที่ท่านได้ปฏิบัติตัวของท่าน ท่านปฏิบัติลบล้างพวกมารต่างๆไปแล้ว เรียกว่าขจัดไป ขจัดไป ในที่สุดตัวของท่านก็กลับกลายเป็นองค์ที่มีค่าขึ้น ยิ่งท่านขจัดได้มากเท่าไร ตัวของท่านก็กลับกลายเป็นองค์ที่มีคุณค่ามากขึ้นเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าการที่บุคคลได้ขจัดหรือเสียสละได้ขจัดสิ่งที่ไม่ดีพวกความโลภความโกรธความหลงกองกิเลสอาสวะต่างๆออกไปนั้น ย่อมจะปรากฏแก่สายตาของบุคคล โดยที่ไม่ต้องใช้สายตาทิพย์ เพียงตาธรรมดาเท่านี้ ก็รู้แล้วว่าผู้นั้นได้ทรงคุณค่าเพียงใด ในการที่เขาได้ ขจัดสิ่ง ที่เรียกว่าอาสวะกองกิเลสออกไป ถึงแม้ว่ายังขจัดไม่หมด ขจัดออกไปหน่อยหนึ่งขจัดออกไปมากขึ้นขจัดออกไปมากขึ้น ตัวของเขานั่นแหละกลับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีคุณค่ามหาศาล เมื่อพระอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้ปฏิบัติเช่นนั้น ก็ปรากฏว่ามนุษย์ทั้งหลายก็ได้พากันมองเห็น คือมองเห็น คุณค่าของท่าน ต่างกันก็หลั่งไหลไปกราบไปไหว้ ต่างก็พากันหลั่งไหลไปเคารพนอบนอบ ต่างก็พากันไปหลั่งไหลขอรสพระธรรม สารพัดเหล่านี้ ก็แสดงให้เห็นว่า เมื่อขจัดสิ่งที่ไม่ดี คุณค่าเกิดขึ้น ตาธรรมดาธรรมดาก็รู้ก็เข้าใจ เพราะฉะนั้น ตัวของเราเองนั้น ก็เช่นเดียวกับพระอาจารย์โดยทั่วๆไป ท่านทั้งหลายไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ใด ท่านก็สามารถที่จะ สร้างคุณค่าให้แก่ตัวของท่านเองได้ทุกท่านทุกคน ชั่วแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ เราตั้งใจจะทำ เราก็ทำ ถ้าหากว่า ตัวนี้กลับกลายตัวของเรานี้กลับกลายมาเป็นคุณค่านั้น จะมีความสุขจะมีความ สบายมีความอิ่มเอิบหรือจะมีความซาบซึ้งหรือจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ความสุขหาประมาณไม่ได้ที่ว่ามีความสุขหาประมาณไม่ได้นั้น ก็เพราะเหตุผลของการที่ได้ขจัดอาสวะกิเลสนั่นเอง ก็กลับกลายมาเป็นบุคคลผู้ที่มีความสุข ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนอย่างพวกเราทั้งหลายปรารถนากันทั้งสิ้น ที่เราพากันปรารถนานั้น เราก็ปรารถนาความสุขความสำเร็จ เราจึงได้ตะเกียกตะกาย พากันกระทำ ด้วยวิธีการต่างๆด้วยยุทธวิธีของตนแต่ละบุคคล เพื่อที่จะแสวงหาความสุขเอามาให้แก่ตัวของตน ให้มากที่สุด แต่ว่าที่พากันพยายามที่จะใช้ ความพยายามยุทธวิธีของตนแต่ละบุคคลนั้น เพื่อที่จะต่อสู้ แทนที่จะได้รับ ความสุขสมกับความปรารถนา แต่ก็ไม่ได้รับเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าเดินทางผิดซะแล้ว คือแทนที่จะกำจัดอาสวะกิเลส แต่ว่าไปเพิ่มพูนมันขึ้น ความโลภยังน้อยไปเพิ่มความโลภมันขึ้น ความโกรธมันน้อยไปเพิ่มความโกรธมันขึ้น ความหลงมันน้อยไปเพิ่มความหลงมันขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แทนที่จะได้รับความสุข เลยกลับกลายเป็นความทุกข์ที่เพิ่มขึ้น ทั้งที่ตนของตนก็ใช้ความตะเกียกตะกายต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อความสำเร็จแก่ตน แต่ว่าการต่อสู้เช่นนั้น เป็นการต่อสู้ เพื่อสะสมอาสวะกิเลสเพื่อความโลภความโกรธความหลง เพื่อ ความอาฆาตพยาบาทจองเวรสารพัดที่จะพยายามกระทำขึ้น ด้วยหวังความที่ตนจะได้สำเร็จที่ตนต้องการและปรารถนา เมื่อหันมาถึงการที่พวกเราเป็นเวไนยสัตว์ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพุทธบริษัทนี้เป็นเวไนยสัตว์ เมื่อเรา หันกลับมาใช้วิธีการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการเสียสละ จะสละอะไร สละความโลภสละความโกรธสละความหลง เสียสละเพื่อตนและบุคคลผู้อื่น ตั้งจิตมีเมตตา เฉลี่ยความสุขของตนเพื่อแบ่งปันบุคคลผู้อื่น อย่างนี้ และสิ่งเหล่านี้ที่เรากระทำลงไป คราวนี้แหละ ก็จะต้องประสบพบเห็น บุคคลทั้งหลายก็จะพากันมองเห็นด้วยตาเปล่า ว่าคนนี้เขามีเมตตามหาศาล คนนี้เขามีกรุณามหาศาล คนนี้เขามีเสียสละมหาศาล คนนี้เขาได้เป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้ออารีโอบอ้อมมีจิตใจที่มีความระมุนละม่อมมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ต้องใช้ตาใน ใช้เพียงตานอกมองดูคนนั้นก็เรียกว่าวิเศษแล้ว ย่อมเป็นผู้ที่ทรงไว้แล้วซึ่งคุณธรรม เขาจะเป็นใครก็ได้ ผู้นั้นย่อมจะต้องได้รับการยกย่องนับถือ จากผู้คนโดยทั่วไปก็เพราะเหตุแห่ง ความดีเหล่านั้น เพราะฉะนั้น เมื่อ พวกเรามีจุดประสงค์ และเราทำให้ถูกจุดประสงค์ได้ เรานั่นแหละที่จะได้รับชัยชนะแห่งชีวิต อย่างไรก็ตาม ผู้ที่จะดำเนินไปได้ถูกต้องจริงๆ จิตของเราต้องได้รับการควบคุม จิตของเราต้องได้รับการฝึกฝน ถ้าหากว่า เรา สามารถจะฝึกฝน สามารถที่จะควบคุม จิตใจของเราเอาไว้ได้ เรานั่นแหละ ที่จะ เดินหนไปสู่หนทางที่ ประสบผลสำเร็จ ในการเป็นเวไนยสัตว์การที่เราจะควบคุมจิตใจของเราได้นั้น มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เลย ว่าเอโกอยังภิกขเวมัคโก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนทางมีทางเดียวเท่านั้น ไม่มีทางอื่นอีก ทางเดียวเท่านั้นคืออะไร ก็คืออริยมรรค อริยมรรคที่จะเกิดขึ้นมาได้นั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็จะต้องเกิดขึ้นมาจากสัมมา คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิ เรียกว่าอันดับท้าย แต่ว่าการที่จะสามารถควบคุมจิตใจของเราได้นั่น ก็จำเป็นที่จะต้อง อาศัยองค์มรรคอันดับท้ายก็คือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิ ได้แก่การฝึกจิตของเรา การฝึกจิตนั้น ก็มีวิธีการที่จะฝึกหลายๆอย่าง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าการจะฝึกจิตด้วยวิธีไหน รวมผลที่สุดแล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของการที่ฝึกจิตนั้น ก็คือการทำจิตให้เป็นหนึ่ง ทำอย่างไรความเป็นหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้ นั่นแหละเป็นการที่ ทำสมาธิก็เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิ ความเป็นหนึ่งที่จะเกิดได้จากการบริกรรม เรากำหนดจิตบริกรรมพุทโธเป็นต้น ในที่สุดจิตก็เป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งได้แล้วหลายครั้งหลายคราวเข้าจิตนี้ก็จะเกิดพลังงาน หรือเรียกว่าพลังจิต พลังจิตที่ ก่อตัวขึ้นจากน้อยๆลงไปหาความเป็นหามากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละ จะกลับกลายเป็นการสร้างสมาธิขึ้นเป็นอัตโนมัติคือเรียกว่าอัญญมัญญังอาศัยซึ่งกันและกัน เหมือนกันกับเมล็ดผลไม้ อาศัยแผ่นดินแผ่นดินอาศัยเมล็ดผลไม้อัญญมัญญังอาศัยซึ่งกันและกัน สมาธิที่ สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นก็อาศัยพลังจิต พลังจิตก็ต้องอาศัยสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าอัญญมัญญัง อาศัยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ทำสมาธิ ที่ถูกต้องก็คือการสร้างจิตของเราให้เป็นหนึ่ง การฝึกจิตของเราให้เป็นหนึ่ง แล้วก็ทำไปในระยะยาว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่าภาวิโตพหุลีกโตเจริญให้มากก็ทำให้มาก ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามพระองค์จะแสดงลงไปเลยว่าเจริญให้มากก็ทำให้มาก ไม่ว่าพระองค์จะแนะนำบุคคลผู้ใด พระองค์ก็จะตรัส คำนี้ละว่าเจริญให้มากก็ทำให้มากประดุจจะว่าฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่ผืนแผ่นดิน มันจะทยอยตกลงมาเม็ดทีละเล็กละเล็กละเล็กละน้อย แต่ว่าเมื่ออาศัยกาลและเวลาน้ำก็เต็มสมควรแก่การพอใช้พอจ่าย เรียกว่ามีน้ำเหลือเฟือ แม้ว่าน้ำฝนจะตกลงมาเล็กๆน้อยๆฉันใดก็ดีการที่เราจะฝึกจิตของเรานั้นเราไม่ต้องไปตั้งข้อสงสัยให้เราจนมาก เพราะว่าการตั้งข้อสงสัยให้เรานั้นมันเป็นวิจิกิจฉา มันเป็นสิ่งกลางกั้นความดีของเรา ที่จะไม่ให้จิตนี้มันก้าวไกลต่อไป ก็ด้วยความที่จิตอันนี้ ก่อความสงสัยเพราะความสงสัยอันนี้เขาเรียกว่านิวรณ์ บางคนทำไปก็พยายามที่จะไปเที่ยวถามใครต่อใครสารพัด ทำอย่างนี้ดีไหมทำอย่างนั้นดีไหมเอ๊ะทำอย่างนั้นไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ดี บางคนอย่างนี้เคยทำมาแล้วตั้งเยอะตั้งแยะ ก็มาบอกว่าไม่เคยทำมานิดหน่อย อยากจะมาลองพูดลองภูมิสารพัด อย่างนี้มันก็ไม่ได้ผลได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้น จึงไม่จำเป็นต้องไปตั้งข้อสงสัยให้แก่ตัวของตนเอง เพราะว่าการที่จะเดินทางไปหรือว่าการทำสมาธินั้น มันมีข้ออยู่เพียงนิดเดียวเท่านั้นพูดกันสองสามคำ เป็นอันว่าเข้าใจได้ที่ว่าพูดกันสองสามคำเข้าใจได้นั้น ก็เพราะว่า ทำจิตให้เป็นหนึ่งพูดเท่านี้ควรจะรู้แล้ว แล้วจิตที่จะเป็นหนึ่งจะทำยังไงถึงจะเป็นหนึ่งต้องบริกรรม บริกรรมมากๆเข้าจิตก็เป็นหนึ่งเท่านี้ก็รู้แล้ว สมควรแก่การที่เราจะรู้เข้าใจแล้ว คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปว่ากันให้มากเกินไปนี่ว่ากันถึงขั้นต้น เมื่อเวลาที่จิตของเรามันสงบลงไปแล้ว เราก็ไม่ต้องใช้คำบริกรรมก็เรียกว่าจิตเกิดพลังงานขึ้นเยอะ เรียกว่ากำลังเยอะ เพราะว่า อย่างคนที่ยังไม่ชำนาญ ก็ต้องเอาแบบมาซะก่อน มากางออกไปแล้วก็เขียนตามนั้น แต่ถ้าหากว่าชำนาญแล้วเรื่องอะไรจะต้องเอาแบบมากาง หลับตาก็เขียนได้ ฉันใดก็ดีความชำนาญของจิตนั่นก็เช่นเดียวกัน เมื่อเกิดความชำนาญขึ้นมาแล้ว เราก็ไม่ต้องไปบริกรรมแล้ว เรากำหนดจิตก็ถึงที่เลย ก็เป็นอันว่าได้พลังจิตไปในตัว อันที่เรียกว่าพลังจิตนั่นน่ะ คือเป็นกระแส หรือเรียกว่ากระแสจิตหรือเรียกว่าเป็นกระแสธรรม อันนี้ที่มันเกิดขึ้นจากความสงบเนี่ย มันจะต้องรวมตัวของมันทีละเล็กละน้อย จนกระทั่ง มีพลังใหญ่โตยิ่งขึ้น เมื่อมีพลังใหญ่โตยิ่งขึ้นมันก็ควบคุมกันเอง ที่เรียกว่าอัตโนมัติ เรียกว่าอัตโนมัติ มันควบคุมกันเอง สติควบคุมสมาธิสมาธิควบคุมสติ ก็ต้องไปอย่างนี้เรียกว่าควบคุมตัวมันเองเดินทางไปเองขยายตัวออกไปเอง อย่างนี้เป็นต้น นี่พูดกันถึงความจริง ไม่ต้องไปบัญญัติ คือไม่ต้องไปบัญญัติว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานไม่ต้องไปบัญญัติกันละ พูดกันว่าจิตมันสงบเป็นอันว่าใช้ได้ จิตมันเป็นหนึ่งเป็นอันว่าใช้ได้ อย่างนี้ เมื่อเราฝึกจิตของเราอยู่อย่างนี้แหละ จิตอันนี้มันก็จะเกิด คือเกิดอะไร เกิดความจริง เกิดความจริงที่เรียกว่า สัมมาสมาธิ หรือเรียกว่ามรรคหรือเรียกว่าสัจธรรมทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท่านก็ให้ดำเนินย้อนกลับมาถึงองค์หนึ่งเรียกว่า สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั่นคือการเห็นชอบ เห็นชอบนั้นเห็นอะไร เห็นอริยสัจสี่อริยสัจสี่คืออะไร ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแน่ มันก็มาอยู่ที่ตรงนี้ ทีนี้อริยสัจสี่นั้นมันก็เป็นชั้นวิปัสสนา ดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจสี่ก็เรียกว่าดำเนินจิตเข้าสู่วิปัสสนาสเพสังขาราอนิจจาติ สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงสเพสังขาราทุกขาติสังขารทั้งหลายเป็นของไม่ใช่ตัวตนสเพธัมมานัตตาติ สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัว ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ยะดาปัญญายปัสสติ บุคคลผู้ใดมาเห็น อัฏฐานิบินติทุกเขจากนั้นผู้นั้นก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เอสะมัคโควิสุทธิยานี่คือหนทางไปสู่อริยมรรคคือหนทางบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อจะดำเนินอริยสัจ หรือว่าจะดำเนินวิปัสสนา ก็พูดกันไม่มาก พูดกันสองสามคำก็เป็นวิปัสสนาแล้ว คือพิจารณาให้เห็นว่าร่างกายสังขารนี่มันเป็นของไม่เที่ยง ร่างกายสังขารนี่มันเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายคือสรรพวัสดุทั้งหลายละ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน เกิดขึ้นในเบื้องต้น ท่ำค่าไปในท่ามกลางแตกสลายในที่สุด ไม่ได้อยู่ในอำนาจ ของเราที่จะพึง ควบคุมมันได้มันจะต้องเป็นไปตามภาวะนั้น การที่จะไปเห็นเช่นนี้ขึ้นมาได้นั้น ก็ต่อเมื่อจิตนี้ได้รับการฝึกฝนจนมีพลังมีกระแสจิตพิจารณาเห็น แจ้งกระจ่างขึ้นมา เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา นี่แหละ เรียกว่าเป็นหนทางแห่งวิปัสสนาที่กล่าวมาข้างต้นคือสมถะ กล่าวมาต่อมาก็คือวิปัสสนา มีสมถะมีวิปัสสนาสองอย่างนี้เท่านั้น ก็ไปถึงพระนิพพานได้โดยไม่ต้องสงสัย เราไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปเถียง ไม่ต้องไป กล่าวอะไรต่ออะไรมากมายอันที่เรียกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง พูดกันไปตามเลอะเทอะไปตามเรื่อง เหล่านั้น มันก็ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์อะไร แต่ว่าสิ่งที่เกิดประโยชน์จริงๆนั้น ในเมื่อเราฝึกจิตของเราเข้าที่ พอฝึกจิตเข้าที่แล้วทีนี้ก็มีอย่างเดียว เจริญให้มากก็ทำให้มากเรื่อยไป เหมือนกันก็เราขับรถอย่างนี้ พอถือพวงมาลัยพับมีถนนวิ่งไปเรื่อย ไม่ต้องไป อีนังขังข้ออะไร บางคนขับรถไปอย่างนี้ พูดโน่นก็พูดนี่สารพัดมันไม่จำเป็น เมื่อเราจับพวงมาลัยแล้วก็ตามทางแล้วทีนี้ ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะฝึกหัดขับได้ยัง หรือว่าเรารู้จักวิธีขับพวงมาลัยจับพวงมาลัยหรือยังเรารู้จักวิธีมันหมดทุกอย่างหรือยัง ถ้าเรารู้จักมันหมดทุกอย่างแล้วจับรถขับไปแล้วก็วิ่งไปเถิด ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงไม่ต้องไปคิดว่ามันจะถึงหรือเปล่าแล้วไม่ต้องคิดว่ามันถูกหรือผิด ไม่ต้องไปเที่ยวถามยุ่งเหยิงไปเปล่าๆแต่ว่าเมื่อขับได้แล้วนี่ก็ตรงรีบเลย เหมือนกันกับคนที่ทำจิตอย่างนี้ เมื่อกำหนดจิตเป็นสมาธิแล้ว กำหนดได้ดีแล้วถูกต้องแล้วมีพลังจิตแล้วมีกำลังจิตเกิดขึ้นแล้ว เดินเรื่อยไป เดินเรื่อยไปโดยที่ไม่ต้องไปภวะกังวลสิ่งใดทั้งสิ้น เรียกว่าภาวิโต พหุลีกโต เจริญให้มากก็ทำให้มาก ต่อไปก็สมาธิกันต่อไปอีก